แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เมื่อวานเข้า หนึ่งแปด ครับผม ตามต่อวันนี้เด่น สาม รอง เก้า ตัวเน้น สามหนึ่ง กับ เก้าแปด นะครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์เย่นะครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เพียงท่านกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks นะครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะครับผม ก็มาสรุปผลของเมื่อวานกันก่อนครับผม สำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวมนะครับพิเศษปกติ วี ไอ พี ครับผม สองตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเมื่อวานให้เด่นหนึ่งรองหกครับผมสามตัวแปดหนึ่งหนึ่งกับห้าหกสามนะครับสองตัวหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหกหนึ่งแปดหกสามหกห้าแล้วก็ห้าสามครับผม ผลปรากฏว่ารอบพิเศษนะครับผมเก้าหนึ่งแปดกับสามศูนย์ครับก็จะเข้าที่หนึ่งแปดนะครับผม เป็นสองตัวเด่นครับผม รอบปกตินะครับผมหนึ่งสี่เจ็ดกับศูนย์สามก็หลุดไปครับรอบ วี ไอ พี ครับผมหกหนึ่งศูนย์กับเจ็ดศูนย์ก็ได้วิ่งรูดหนึ่งนะครับผม ให้เน้นหนึ่งหนึ่งออกหนึ่งศูนย์ก็แต้มเดียวครับผม สรุปครับวันนี้สายวิ่งรูดก็จะได้สองรอบนะครับผมสายวิ่งรูดก็จะได้สองรอบสำหรับสายเจาะก็จะเข้าหนึ่งแปดสองตัวบนรอบพิเศษนะครับผม อาจารย์เย่ก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมแนวทางฮานอยครับ น้อยรวมครับผม พิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับผมสามตุลาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม สำหรับแนวทางในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้ เด่นสามครับผม เด่นสามรองเป็นเก้านะครับ เด่นสามรองเก้าครับผม เด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัวนี้ได้ห้าสามหนึ่งครับผม ส่วนรองสามตัวนี้นะครับผมสองเก้าแปดครับ ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นนะครับผมสองตัวรองแล้วก็สองตัวกลางครับผม เราก็จะเอาเด่นสามตัวนะครับผมห้าสามหนึ่งครับแล้วก็รองสามตัวสองเก้าแปดนะครับผมมาตัดนะครับตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกลางครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นสามครับผมเด่นสามตัวห้าสามหนึ่งนะครับ ก็จะตัดสองตัวเด่นได้สามหนึ่งครับผม สามห้านะครับเด่นสามรองเก้าครับผมเด่นรองรวมกันสามเก้าครับผม รองเก้าครับผมรองสามตัวสองเก้าแปดนะครับก็จะตัดสองตัวรองได้เก้าสองครับผม เก้าแปดนะครับแล้วก็เก้าเก้าครับผม ตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้จากชุดเด่นก็จะเป็นห้าหนึ่งครับผม แล้วก็ตัวกันจากชุดรองนะครับผมแปดสองครับแปดสองแล้วก็แปดแปดนะครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยครับผมน้อยรวมนะครับพิเศษปกติ วี ไอ พี ครับผมสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ วันนี้ได้เด่นสามรองเก้าครับผม เด่นสามตัวห้าสามหนึ่งรองสามตัวสองเก้าแปดครับ เด่นสามรองเก้านะครับเด่นสามตัวห้าสามหนึ่งรองสามตัวสองเก้าแปดครับผม เด่นสองตัวนะครับผมสามหนึ่งสามห้าสามเก้ารองสองตัวเก้าสองเก้าแปดเก้าเก้าตัวกันเป็นห้าหนึ่งแปดสองแล้วก็แปดแปดครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่นสองตัวนะครับ สามหนึ่งสามสามหนึ่งสามห้าสามเก้ารองสามอ่ารองสองตัวเก้าสองเก้าแปดเก้าเก้าตัวกันเป็นห้าหนึ่งแปดสองแล้วก็แปดแปดครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผม ตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นที่สามหนึ่งครับผม สามหนึ่งกับเก้าแปดนะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้แอดก็จะขอเน้นไปที่สามหนึ่งกับเก้าแปดครับผมสำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมเด่นสามรองเก้าครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมเด่นสามรองเก้าครับผม ใบนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยรวมนะครับผมก็จะใช้ได้สามน้อยเลยครับผมพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับผม สำหรับใบถัดไปก็จะเป็นแยกน้อยครับผมสำหรับใบนี้ก็จะเป็นแยกน้อยนะครับผมเราก็จะมาเริ่มกันจากน้อยพิเศษครับผม ใบนี้ก็จะเป็นแยกน้อยนะครับผม แต่ทางฮานอยพิเศษครับผม สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูดเก้าครับผม สี่ตัวนะครับผม ห้าสองเก้าแปดครับผม ต่อไปก็จะเป็นสามตัวนะครับผมสองตัวเด่นแล้วก็สองตัวกลางครับเราก็จะเอาสี่ตัวนะครับผมมาตัดนะครับตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสามตัวครับผม แล้วก็จะตัดอีกครั้งนึงให้เป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูดเก้าครับผมสี่ตัวห้าสองเก้าแปดนะครับก็จะตัดสามตัวได้ห้าสองเก้าครับผม ห้าสองเก้ากับสองเก้าแปดนะครับ สองตัวเด่นครับผมสองตัวเด่นวันนี้ก็จะได้เก้าสองครับผม เก้าห้านะครับ ก็สุดท้ายเลยเป็นเก้าแปดครับผม ตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้ก็จะได้ห้าสองครับผม ห้าแปดนะครับ แล้วก็แปดสองครับผม วันนี้ก็จะมีเลขเบิ้ลด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมีเลขเบิ้ลด้วยนะครับผมเรามีห้าสองแปดสองแล้วก็เก้าสองนะครับผม เลขเบิ้ลเราก็จะเป็นห้าห้านะครับ แปดแปดครับผมแล้วก็เก้าเก้าครับผม วันนี้สำหรับนอยพิเศษนะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้เลขประมาณนี้นะครับผม ฮานอยพิเศษนะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งนึงนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยพิเศษครับผมสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม วันนี้ได้วิ่งรูดเก้าครับผม สี่ตัวห้าสองเก้าแปด สามตัวห้าสองเก้ากับสองเก้าแปดครับผม สองตัวเด่นนะครับเก้าสอง เก้าห้า เก้าแปดตัวกันเป็นห้าสอง ห้าแปด แปดสองอ่าเลขเบิ้ลครับผมระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับผมห้าห้าแปดแปดแล้วก็เก้าเก้าครับ อีกครั้งนะครับผมสองตัวเด่นนะครับเก้าสอง เก้าห้า เก้าแปดตัวกันเป็นห้าสอง ห้าแปดแล้วก็แปดสองครับผม ระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับผมห้าห้าแปดแปดแล้วก็เก้าเก้าครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่เก้าสองครับผม เก้าสองกับเก้าแปดนะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่เก้าสองกับเก้าแปดครับผม สำหรับใบนี้นะครับผมก็จะเป็นแนวทางฮานอยพิเศษครับผม สำหรับใบถัดไปก็จะเป็นแนวทางฮานอยปกติกับ วี ไอ พี นะครับผม ใบนี้สูตรนี้ก็จะใช้ได้สองนอยครับผมเป็นปกติกับ วี ไอ พี นะครับผม สามตุลาคมครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูดสามครับผม สี่ตัวนะครับผมสี่ตัววันนี้ครับผมห้าห้าสามหนึ่งครับผม ต่อไปก็จะเป็นสามตัวนะครับผมสองตัวเด่นแล้วก็สองตัวกันนะครับเราก็จะเอาสี่ตัวนะครับผมห้าห้าสามหนึ่งครับผมมาตัดนะครับตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสามตัวนะครับผมแล้วก็จะตัดอีกครั้งหนึ่งให้เป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูดสามครับผมสี่ตัวห้าห้าสามหนึ่งนะครับก็จะตัดสามตัวได้ห้าห้าสามครับผม ห้าห้าสามกับห้าสามหนึ่งครับผม สองตัวเด่นนะครับผมสองตัวเด่นวันนี้ก็จะได้สามหนึ่งครับผม สามหนึ่งกับสามห้านะครับ ตัวกันครับผมตัวกันวันนี้นะครับผมห้าหนึ่งครับผม ห้าสองครับผมแล้วก็สุดท้ายเลยเป็นห้าห้าครับผม เลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งนึงนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางฮานอยปกติกับ วี ไอ พี ครับผมสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ วันนี้ได้วิ่งรูดสามครับผม สี่ตัวห้าห้าสามหนึ่งสามตัวห้าห้าสามกับห้าสามหนึ่งครับผม วิ่งรูดสามนะครับสี่ตัวห้าห้าสามหนึ่งสามตัวห้าห้าสามกับห้าสามหนึ่งครับผม สองตัวเด่นนะครับสามหนึ่งสามห้าตัวกันเป็นห้าหนึ่งห้าสองแล้วก็ห้าห้าครับผม อีกครั้งนะครับผมสองตัวเด่นนะครับสามหนึ่งสามห้าตัวกันเป็นห้าหนึ่งห้าสองแล้วก็ห้าห้าครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นวันนี้นะครับผมสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่สามหนึ่งครับผม สามหนึ่งกับสามห้านะครับผม สำหรับแนวทางฮานอยปกติกับ วี พี นะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ